Fix Ink Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะครับรีวิวนะครับแนะนำวิธีการตั้งค่า โหมดการพิมพ์ให้ประหยัดตัวสีขาวนะครับ โดยเมื่อเรานำตัวงานเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถไปปรับโหมดการพิมพ์นะครับ เพื่อประหยัดสีขาวก็คือให้เรา remove ตัวขาวในส่วนที่เป็นสีดำออกนะครับ ในกรณีที่เราทำเสื้อสีเข้มนะครับ เราก็สามารถ remove ตัว หมึกสีขาวออกไปได้นะครับ โดยการไปที่ตัวบาร์ของสีขาวนะครับ จากนั้นคลิกที่ตัว Black Detect ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆเลื่อนสเกลลงมานะครับ อ่านะครับ จะเห็นว่านะครับบางส่วนที่เป็นสีดำนะครับ มันจะไม่ลงขาวนะครับ เครื่องจะไม่พิมพ์ขาวให้ทำให้เราประหยัดสีขาวไปได้บางส่วนนะครับ ก็คือประหยัดไปได้เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ต้นทุนในการทำงานเราถูกลงนะครับเราก็เทียบดูกับงานจริงตรงนี้นะครับ กับงานของเรานะครับว่า มันเลือกเฉพาะสีดำหรือเปล่านะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูนะครับ อ่านะครับ พอโอเคแล้วเทียบแล้วนะครับ สีขาวหายไปเฉพาะตรงสีดำนะครับ เราก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่าก็กดสั่งพิมพ์แบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว เครื่องกันนะครับ เมื่อเรากดสั่งพิมพ์ไปนะครับ นะครับ เมื่อเรากดสั่งพิมพ์มานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เราเตรียมฟิล์มไว้แล้วนะครับ ผมจะไม่ได้เปิดตัว ถาดดูดฟิล์มนะครับ เสียงจะได้ไม่รบกวนนะครับ ในก่อนในการถ่ายนะครับ ครับการในการใช้นะครับ Black Detect ก็นะครับ จะลดการพิมพ์สีขาวลงไปได้นะครับ เนี่ยเครื่องจะเริ่มไปแบบนี้จะไม่พิมพ์นะครับ เราก็กดฟิล์ม ถอยหลังไปนะครับ แล้วกดปุ่มกระดาษหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ เครื่องก็จะเริ่มพิมพ์นะครับ อันนี้เราไม่ได้ทำเป็น halftone นะครับ ที่ไปเจาะเอาสีดำออกนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยเป็นในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ โหมดนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ในการปรับแต่งพิมพ์นะครับ ประหยัดสีขาวนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นสีดำนะครับ เครื่องจะไม่พิมพ์สีขาวออกมานะครับ ทำให้เราประหยัดสีขาวไปได้นะครับ นะครับก็ผมพิมพ์ที่โหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ รุ่นเครื่องก็คือ หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับที่ รูปที่ใส่เสื้อสีดำนะครับเขาก็จะไม่พิมพ์ขาวลงมานะครับ นะครับก็ได้ไปครึ่งรูปนะครับ นั่นก็จะออกเป็นแบบแนวมีสีดำนะครับแต่ว่าไม่มีขาวกบนะครับ ก็คือในโหมดนี้ก็คือยังพิมพ์สีดำอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่มีสีขาวลงในส่วนของสีดำนะครับทำให้เราประหยัดสีขาวไปได้ นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาไปเจาะสีขาวออกก็จะ ไม่พิมพ์ทั้งสีดำและตัวสีขาวนะครับ มันก็ทำให้พิมพ์ไวกว่าเดิมไปอีกนิดนึงนะครับเนื่องจากไม่ได้พิมพ์สีขาวในบางส่วนนะครับ นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปโรยกาวแล้วลองไปรีดดูนะครับว่างานจะออกมาแบบไหน ครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในโหมดของตัวนะครับ Black Detect ก็คือ ตรวจจับหาสีดำนะครับ และปรับแต่งสีขาวนะครับ ให้ เหมาะกับงานของเรานะครับ นะครับก็จะออกมาสวยเหมือนกันนะครับ ขนาดยังไม่ได้รีด เพราะว่าจะมีรายละเอียดของรูปนะครับ มีเส้นสีดำ นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ลุ่งเดี๋ยวตัดไปรีดนะ ด้านข้างนี้เราก็มีนะครับเทสน้ำหมึกสีขาวไว้นะครับ กับน้ำยาล้างชนิดต่างๆนะครับ ก็นะครับก็อาจจะเสียเวลารอการพิมพ์หน่อยนะครับเราพยายามไม่เห็น ภาพในการเทสนะครับ
สีขาวเนียนมากเลย
แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไป โรยกาวแล้วลองรีดให้ดูกันนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ
อืม
สิ่งสำคัญคือเราต้องดูเปรียบเทียบกับรูปต้นฉบับเรานะครับว่า เขารีมูฟนะครับตัวสีขาวไปในส่วนที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปโรยกาวกันนะครับ ก็โรยกาวแบบปกตินะครับ แต่ว่าเท่าที่เทก็คือจะแห้ง จะแห้งไวละลายไวนะครับ เนื่องจากตัวสีขาวจะน้อยกว่าการพิมพ์แบบปกตินะครับ ก็ดีดส่วนที่ไม่เอาออกนะครับ อ่าแล้วก็อบไปนะครับ นะครับตรงนี้เป็นนะครับ ช่วงรอนะครับ ตัวนี้เราเป็นทำตัว งานนะครับ โอ วี พี ไว้นะครับ ใช้ เอ สาม ทำนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ ไซส์ใหญ่มาก ลุงไปดึงแขนนู้นหน่อย นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่อง เอ สาม เรานะครับ งานใหญ่ อันนี้แบบทำแบบไม่ทำ halftone นะครับ ก็คือไม่เจาะสี นะครับ ลงแบบปกติ อ่าเรามาดูสิ่งที่เรา test กันก่อนนะครับ ก็นะครับ อบกาวแบบปกติไปนะครับ ช่วงรอก็มาดูงานอื่นๆกันได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพงานสกรีนที่เราลองทำขึ้นมานะครับ โดยอาจารย์อาร์ตนะครับ หากจะเกิดเทคนิคและการชำนาญนะครับ ก็คือเราต้อง ลองใช้นะครับ เครื่องพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อหาจุดด้อยนะครับ หาจุดเด่นนะครับ และตอบคำถามลูกค้าได้ อ่าแล้วก็มาดูงานที่นะครับ เราอบกาวไว้ อ่าเลื่อนไปดูดิว่ามันได้ยัง อ่ายังนะครับ ก็ไปเอาลูกมาเอาเศษผ้ามา อ๋อเราตั้งไว้แค่ร้อยสี่สิบ ก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเรา อ่างไว้สูงด้วยนะครับ แต่ความจริงก็รีดได้แล้วนะครับ ยังละลายไม่ทั่วเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้นะครับ พอกรุบกริบ อ่าลองรีดเลยก็ได้ลูก อ่าดูด้านหน้าหน่อยดูด้านหน้าหน่อย อ่างานข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สีสดคมชัดนะครับ เราลองรีดลงเสื้อกันดูนะครับ เสื้อเราผ้าเราสั่งตัดมาเป็น เอ สาม แล้วก็เอาไปเทสโดยเฉพาะนะ เนื่องจากเราลองทฤษฎีเราเยอะนะครับจากนั้นก็เรารีดลงไปเหมือนเดิม นะครับประมาณสิบสองวิก็ได้นะครับ สิบสองถึงยี่สิบวิครับรีดได้นะครับแล้วแต่ผ้านะครับ ถ้านาน หมึกจะจมนะครับ ข้อดีก็คืองานทน นะครับถ้ารีดไวไป หมึกจะ ลอยนะครับข้อดีก็คืองานจะเด่นนะครับเราก็ต้องเลือกแบบนี้ นะครับแต่รีดกำลังดีก็จะได้ทั้งเด่นทั้งทนนะครับ นะครับเสร็จแล้ว ครับรอเย็นเราก็ลอกออกมาดูนะครับว่างานเราเป็นแบบไหน เอาออกมาวางตรงนี้ก็ได้ รอเย็นแล้วเราก็ลอกออกมานะครับ ถ้าเรารีดแล้วมันติดฟิล์มขึ้นมานะครับก็คือลอกแล้วไม่ติดกับผ้า นะครับก็คือเราใช้เวลาไวไปนะครับให้เพิ่มเวลานะครับ ได้ไหม นี่นะครับลอกได้แล้วนะครับ นี่ ก็จะได้งานที่นะครับสวยเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ เราจะประหยัดสีขาวได้นะครับ นะครับนำมาฝากกันนะครับสำหรับเทคนิคนะครับการประหยัดสีขาวง่ายๆจาก Free Ink Channel นะครับติดขัดด้านใดก็สอบถามได้ตลอดเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ